ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ผีกกอกนะคะ เช้านี้เราก็มาใส่บาตรนะคะ ที่บ้านกกอกนะคะ วันนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะคะ ก็มีสามเณรนะคะ มาจาก บวช ภาคฤดูร้อนนะคะ ก็ มีสามเณรนะคะ เดินทางมาพักที่วัดบ้านกกอกเราก็จะทำนะคะ กับข้าวไปถวายนะคะ เช้าแล้วก็ตอนเพลก็จะถวายนะคะก๋วยเตี๋ยวเนาะจะทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตอนนี้เราก็มาใส่บาตรด้วยกันนะ แบบตั้งแต่ตั้งแต่ประมาณ บ้านค่อยอ่ะเกือบถึงบ้านย่าอาชิเลยนะทุกคน ยังจับ
เออ ยังไว้
สรุปคือไปขายงานมันปี
มีหอดนะคะ
ข้าวโหน ธรรมเนตเอ้ยข้าวโหน บ้าน โหน
หาอยู่บ่ โอ้ย
นี่นะคะ วันนี้ก็ทั้งพระทั้งสามเณรก็จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบกว่ารูปนะคะ จะ ขึ้นไปทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ถวายน้ำด้วยนะคะ วันนี้ ถวายน้ำด้วยนะคะ ถวายเอ่อ ภัตตาหารเช้า
ที่นำไม่ได้ไปเยอะ
ติ๊กเออเพราะมันจะได้มันที่น้ำเอาสู่
มักไว้สิได้ขับรถถึงโมดไหลได้เฮ้ย
นี่ค่ะ เราก็ ยืมหม้อก๋วยเตี๋ยวแม่ค้าไปเลย
เอาวันนี้งดก๋วยเตี๋ยวเตะ
หืม
ไปขาวันนี้งดก๋วยเตี๋ยว ถ้าอยากกินต้องกินที่วัดสิ
เออ นี่นะคะ เราก็ยกไปครบเซตนะทุกคน พอดี เรายังไม่มีหัวหัวหัวแก๊สใหญ่นะเนี่ย หัวเตาใหญ่ ก็ไปยืมแม่อาชิมา นี่นะคะ อันนี้ก็เราก็สาธุนะพอดี มี เอฟ ซี เนาะ จากสวีเดนนะคะ เพื่อนก็อยากร่วมทำบุญด้วยนะคะ แล้วก็แม่พีด้วยนะคะ เราก็ทำร่วมกันเนาะ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะคะ ก็ ของแม่พีก็จะมี พะโล้หมูแล้วก็น้ำนะคะ ของพี่ เอฟ ซี เพื่อนนะ พี่มีนานะคะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้เนาะ ก็โอ้เกือบร้อยชามเลยทีเดียวนะทุกคน วันนี้นะ ก็เลี้ยงทั้งพระทั้งเณรนะคะ แล้วก็ คนที่ไป ลงวัดนะคะด้วยนะ วันนี้ก็ขอให้บุญในครั้งนี้นะคะ หนุนนำให้ครอบครัวของ พี่มีนา แล้วก็ครอบครัวของ แม่พีนะคะ จงอยู่ดีมีสุขนะคะ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเนาะ กิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ สาธุกับพี่ด้วยค่ะเทสมอเออตักเป็นอันนั้นบ่เฮ้ยเป็นชุดบ่ โอ้
แข่งแต่เตือนนี่แหละบอก
นี่นะพะโล้ของเรา
เนี่ยคู่บ้านเฮานะสั่นแต่เตือนนี่โอ้
เอาบ่ เน่
เพิ่นสั่ง
นี่นะพะโล้ของเราใส่ถุงมาแบบนี้เลย
ยังเลย กินก็ได้อยู่ทำเกิน
บ่ นี่นะคะ ก็จะทำถวายสามเณรทั้งหมดก็หยุดอยู่ที่สามเณรจากรูปนะ สิบแปดบ่ ยี่สิบยี่สิบเจ็ดโอ้ สามเณรยี่สิบเจ็ดรูปนะคะ แล้วก็
ได้เกิดแก่ตัวของคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้มาทำบุญวันนี้ ขอให้พวกท่านทั้งหลายจงพากันมีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาระปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคล อายุนั้นขอพวกท่านทั้งหลายจงพากันมีอายุยืนยาววรรณะนั้นขอมีผิวพรรณสุขผ่องใส สุขะขอมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปพละขอมีพลังจิตพลังกายต่อสู้กับกิจการงานต่างๆที่พวกท่านทำอยู่นั้น ไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็ตามถ้าหากไม่ผิดคุณศีลคุณธรรมไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้วจงพากันทำกิจการงานอันนั้น ปฏิภาณนั้นขอมีไหวพริบความคิดความอ่านเฉลียวฉลาดเฉียบแหลมธนสารสมบัตินั้นขอพวกท่านทั้งหลายจงพากันมีโภคทรัพย์สมบัติเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านทุกคน พิพัฒนมงคลไม่ว่าพวกท่านจะไปเกิดในภพไหนภูมิใดก็ตามคำว่าหน้าตาปลักขี้ริ้วขี้เหร่อย่าได้เกิดอย่าได้มีแก่ตัวของคณะสัตยาญาติโยมผู้มาทำบุญวันนี้ จงเต็มรอบเต็มรอบดังดวงจันทร์ขึ้นวันเพ็ญสิบห้าค่ำปราศจากเมฆออกมาบังฉันใดก็ฉันนั้นทุกท่านทุกคนด้วยเถิดเจริญด้วยบุญเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวังเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะ ถา